เอาละครับก็สวัสดีสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับอยู่รายการ KK&PPchannel นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นใน Minecraft Minecraft ในเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่ง หนึ่งเดี๋ยวนะ <coughs> หนึ่งจุดสิบจุดสองนะครับผมเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย ก็ก็มีอะไรอัปเดตใหม่ก็คือมีบล็อกอะไรเนี่ยบล็อกนี้อันนี้บล็อกอันนี้นี่เห็นไอ้สี่บล็อกนี่คืออะไรวะ เอาแป๊บหนึ่งไอ้ นี่มันคือบล็อกอะไร แม่ นี่ล่ะ คืออะไรเนี่ย ยืนได้ไหม ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าถ้าตัวยืน แล้วถ้าเป็น กิโมสูนะ เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรวะ นี่คือเนี่ยนี่คืออะไร กินได้ไหมเนี่ย ว้าวนะฮะ <coughs> นี่นี่เขาว่าภาคนี้มีหมีด้วยไม่ใช่เหรอครับ เพลงหายไปไหนอะ อ้าวกำ นี่เขาว่าภาคนี้มีหมีด้วยไม่ใช่เหรอฮะ ก็ แง่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยฮะไออันที่ผมถือเนี่ย ใช่ปะ เวลามันกินข้าวอ่ะมันมันไม่ชอบจ่ายเงินทำไมรู้ไหม มันคือดาบ นะ นั่นพวกคุณเขาเข้าใจคิดผมไหมเนี่ย เออ ถ้าพวกคุณไม่เข้าใจเลย โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหนะ ถ้าเราฆ่าแล้วก็จะได้ปลา ก็ไม่ได้แคสมาหลายวันแล้วนะครับผม แล้วก็อะไรก็ทุกอย่างก็เดิมๆหมดเลยหรือเปล่า ก็ฮีแค่แตกต่างก็แค่นี้นะครับผม ตามจำนวนที่เห็นนะฮะ เออ ผมก็จะรวมๆไป รีวิวกับนี่เลยดีกว่า ไม่ ไม่ละ งั้นก็เหมือนเดิมทุกอย่างเนาะ ไป ผม คลิปนี้ผมอาจจะแถมวิธีการดาวน์ ดาวน์โหลดด้วยนะครับ ไปเจอกัน ไปเจอกันอีกทีตอน เจอกันอีกทีตอนอยู่หน้าเดสก์ท็อปผมนะครับผม เอาละครับ ก็อย่างแรกที่คุณต้องทำก็คือ คือคุณต้องเข้าใน Google หรือเบราว์เซอร์หรือที่อื่นเนี่ยยังไงก็ได้ฮะ ขอนะครับผม รอแป๊บนึงฮะ เน็ต มันช้านะครับ คลิปนี้อาจจะแถมสอนโหลดนิดหน่อยๆนะครับผม เอาได้ เออ ไอระหว่างรอไอ้ Google นะฮะ เอาขึ้นมาพอดีป่ะ ก็ คอมผมมันอืดนะเดี๋ยวผม ไม่ใช่คอมดีโน้ตบุ๊ก เดี๋ยวผมต้องไปลง Windows Windows ที่แปลว่าหน้าต่างใช่ป่ะ <coughs> คนละอันนั้นนั่นมาคนละ Windows นั่นเลยฮะ เล่นเองตบเองไงไม่ธรรมดานะเราเนี่ย ก็ ถ้าคอมมันโน้ตบุ๊กมันช้าหรือว่าอะไร มันช้าอะไรสักอย่างนี่นะฮะ ก็ให้คุณไปเข้าที่ Minecraft ไปคุณเข้าไปที่ Minecraft หนึ่งจุดแปด นะฮะ ก็คุณไปเข้าที่หน้านี้ เดี๋ยวผมจะ มันจะแปะลิงก์ไว้กันฮะ อ้าว กำ เดี๋ยวว่าจะแปะลิงก์ไออันที่ดาวน์โหลดไว้ให้นะฮะ คุณก็ดาวน์โหลด ปกติ Minecraft ปกตินั่นแหละครับ คลิกอันนี้บ้าง คลิกอันนู้นบ้าง แค่นี้ฮะ นี่ฮะ คุณก็กด เนี่ย คุณก็กด skip skip ไปนะฮะ คุณก็โหลด
คุณกำลังมองหาการทำรายได้มากกว่า สามพัน บาทต่อวัน เจ็ดหมื่น
ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไม่ครับ แล้วคุณก็ โหลดตามปกตินะฮะ ให้คุณ แล้วคุณก็กดดาวน์โหลดตามปกตินะครับผม แล้วก็นี่ก็ออก แล้วคุณโหลดเสร็จแล้วนะฮะ จะได้ไฟล์ตัวนี้มา นี่ ดาวน์โหลด แล้วคุณก็จะได้ <coughs> ก็จะได้ตัวนี้มาฮะ แล้วคุณก็ติดตั้งติดตั้งตามปกติเลยนะครับผม ถ้าคุณได้แล้วนะฮะ ติดตั้งเสร็จปุ๊บ ถ้าคุณก็มาเข้าตรงนี้ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้ว แล้วคุณก็มาพิมพ์ เปอร์เซ็นต์ นะครับ data เปอร์เซ็นต์นะฮะ รอแป๊บหนึ่ง แล้วมันจะขึ้นตัวนี้คุณก็คลิกไปนะฮะ นะครับ แล้วเราก็มากดที่ตรงนี้ มันคลิกสองครั้งนะครับผม แล้วก็รอ รอนะครับ รอ รอเรื่อยๆ ไว้ อะไรวะ อะไรตกบนคีย์บอร์ดกูเนี่ย ก็กดโอเค นะก็ นี่ขึ้นมาแบบนี้ให้พวกคุณนะครับผม แล้วก็แน่เห็นไหมฮะ ผมได้ใส่เนม เดี๋ยวผมจะใส่แบบชื่อ channel ผมนะฮะ แล้วคุณก็ให้คนมาเป็นที่ตรงนี้ แล้วคุณก็เลื่อนไปชั้นบนสุดนะฮะ มันจะมี นี่ครับผมเนี่ย แล้วก็แล้วคุณก็เซฟ จบ แค่นี้นะครับ นะฮะ เออ แล้วก็ ผมจะทิ้ง ทิ้ง ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไปข้างล่างนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ เข้าไปโหลดได้เลยนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวผมก็ จะ เดี๋ยวผมอัดคลิปนี้เสร็จ เดี๋ยวผมก็จะไป กินข้าว ทำกันบ้าน ทำกันบ้านเสร็จ เล่นคอมนะฮะ แล้วก็เตรียมตัวทำโปรเจกต์ไอเนี่ยฮะ Minecraft หนึ่งจุดสิบจุดสอง นะฮะ ก็ เตรียมตัวเตรียมใจนะฮะ นะครับผม เนี่ยคุณก็รอนานหน่อยนะฮะ นะครับผมก็ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมก็จะขอตัดไปตอนที่ไอเนี่ยมันโหลดเสร็จแล้วนะฮะ เจอกันครับผมอีกทีหนึ่ง นะคือ เนี่ยผมขี้เกียจไปตัดในโปรแกรมเอานะฮะ เออ แหมไม่ต้องตัดละฮะ เนี่ยเกือบจะตัดแล้วนะครับผม ก็ เอ่อ สักพักหนึ่งนะฮะ แล้วก็ คราวนี้มันแป๊บหนึ่งนะฮะเมื่อกี้นี่ฮะมันก็จะได้มาหน้าตาแบบนี้ งอเฟี้ยวไหมฮะ ถ้าใครเชื่อ เอาว่ะ ก็จัดเลยเหรอวะ วะ ฮะ ถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดซับ นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า ซีวีเกตเจอเบอร์ครับผมอย่าลืมอย่าลืมเข้าไปโหลดกันเยอะๆนะบ๊ายบายครับ